สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Once Human นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับตัวเกมจะมีทั้งเวอร์ชันมือถือแล้วก็เวอร์ชัน PC เลยนั่นเองนะครับพัฒนาโดยค่าย NetEase นะครับผมตัวเกมจะมีทั้งโหมด PvE แล้วก็ PvP เลยนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับว่ามีรูปแบบการเล่นเป็นแบบไหนนะตัวเกมจะเป็นแค่เวอร์ชัน test เท่านั้นเอง โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดออนไลน์ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้มีทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็เวอร์ชันมือถือเลยนะครับแต่ณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ test แค่เวอร์ชัน PC ก่อนนั่นเองนะครับปรับรูปแบบการเล่นใหม่ด้วยนั่นเองเนาะตัวแผนที่จะเป็นแผนที่ขนาดใหญ่แบบนี้เลยเราอยู่แค่โซนด้านขวาล่างตัวนี้ครับที่เป็นโซนเล็กๆนะเนี่ยโซนที่เราอยู่นะครับแต่แผนที่จริงๆคือใหญ่มากนะเป็นแผนที่แบบต่อกันเลย นี่ครับแล้วก็เกมนี้นะครับมันจะมีอยู่2โลกนะ มันจะมีโลกวิญญาณนะครับแล้วก็โลกปกตินะครับคล้ายๆเกมหนึ่งที่เป็นเกม PC ก่อนหน้านี้นะ ตัวเกมมีทั้งมือถือแล้วก็ PC นะครับแต่มือถือยังไม่เปิด test นะตอนนี้นะครับในรอบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูภารกิจกันนะครับอย่างแรกนะครับเขาให้ตัดไม้เนาะเราเก็บมาครบแล้วนะครับแสงหรือบรรยากาศในเกมถือว่าโอเคแต่ ping ค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าเปิดเซิร์ฟที่ test เปิด test ที่เซิร์ฟนอก นี่ครับ ตัดไม้แบบนี้นะทีนี้เก็บหินบ้าง นี่ครับ หิน อันนี้คือ ภารกิจในช่วงแรกนะครับที่เราควรทำ
How bad did things get when this Rosetta Corporation opened those gates?
นะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ
It got real bad.
craft ในส่วนของพวก
The death toll alone was unfathomable.
อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะ
They called it Starfall.
นี่ครับมันจะเป็นที่เรา สามารถ craft ได้แบบนี้
No too pretty name for what actually happened.
คือมันจะเป็นเต็นท์สำเร็จรูปเลยนะ
And today? It's still bad. But those who survived are trying to build new lives.
อันนี้คือ ใกล้ผู้เล่นอื่นมากนะครับเดี๋ยวเรา
The Mayflies,
โหมีแต่ผู้เล่นอื่นวะแ
you and I,
ต่อยากได้โซนตรง
we were trying to help when and where we could.
นี้นะ อยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่ อันนี้ค่อนข้างหน่วงหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวเกมมันเป็นเซิร์ฟนอกนะครับ นี่แต่ภาพกราฟิกบอกเลยว่าสุดจัดนะเหมือนเขาปรับใหม่แบบดูดีกว่าเดิมเลย ซอมบี้เต็มเลย จริงๆในนี้มีของนะแต่ว่า <laughs> ไม่มีอาวุธอะซอมบี้มันอยู่เยอะเกินไปนะครับเราเข้าไปนี่แบบสุดจัดเลย ซอมบี้แม่งเร็วด้วยนะ อันเนี้ยสามารถกินน้ำแบบนี้ได้นะ เราขึ้นไปข้างบนก่อน ซอมบี้มาไหม ตามมาไม่ได้นะ นี่เดี๋ยวเราหาที่สำรวจนะ หาพวกของหรืออะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย หาของก่อนนะครับมันจะมีแบบเนี้ยอยู่ตามจุดแบบนี้นะครับ ก็ระวังเหล่า ซอมบี้ดีๆแล้วกัน ในช่วงแรกเราก็ฟาร์มไปก่อน เปิดได้นะมีอะไร โอ้ ได้ของเพียบเลย คือมันจะมีที่ให้เราสำรวจนะครับ อันนี้ก็เป็นกระโปรงกระเป๋านะ มีบูปรินท์ในการคราฟต่างๆด้วยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคนะดูดิ เยอะมากคือตัวเนี้ยพัฒนามาดีนะโดยค่าย NetEase นะครับ นี่มันสามารถคราฟได้เลยใช่ไหมต้องมีบูปรินท์เหมือนเดิมนะครับเหมือนไอเกมLifeAfter นะแต่ว่าตัวเนี้ยกราฟิก ดูเวอร์วังมาก สวยสวยมากสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน มีของหรือเปล่า คือจริงๆตัว quest อะเราต้อง craft pickaxe นะครับ แต่เราของไม่ครบนะ โอเค มาสำรวจในนี้ก่อนมีกล่องนะครับให้เปิด แต่กล่องอ่ะได้ของค่อนข้างเยอะนะถ้าที่เปิดมาหลายๆกล่องนะครับดูดิ ของเพียบอ่ะ คงไม่ฟื้นขึ้นมานะ บรรยากาศในเกมก็ค่อนข้าง มืดหน่อย นี่ เราอันนี้คนนะครับอันนี้ผู้เล่นนะผู้เล่น อันนี้ก็ผู้เล่นนะครับ เขาก็มาสำรวจหาของเหมือนกันนี่แหละ เก็บไปก่อน อะไรเก็บได้เก็บไปก่อน นี่ จริงๆอ่ะเราจะมีตัวนี้ครับ อีกา ตัวนี้นะครับ คอยแบบแนะนำภารกิจเรานู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดอีกโลกหนึ่ง ของไม่น่าจะเก็บปนกันนะ เก็บใครเก็บมันได้อยู่แล้วเนาะคงไม่ใช่แบบเขาเก็บเราเก็บหายนะ มันจะเวอร์วังไป ถือว่าโคตรน่าเล่นนะครับกราฟิกแบบดูดี สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะอันนี้พามาสำรวจเฉยๆนะเดี๋ยวลองดู map นะครับเราก็อยู่แค่โซนตรงนี้เองนะผู้ชม เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเราแล้วนะ นี่ก็จะมีสัตว์ที่ไม่ติดพิษนะครับที่เป็นโซนเขียวๆแบบนี้ก็มีนะ เนี่ย สัตว์ไม่ติดพิษก็มีนะ ทำแบบอันนู้นไปนะคือภาพแบบโอ้โห กลับมาที่แคมป์เราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเรา craft item ได้หรือยังนะ เนี่ย item ตัว quest นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะ เล็กๆนะครับ เรา craft ได้แล้วนะ เราไปหา item เพิ่มเติมมาไง ตอนแรกมัน craft ไม่ได้นะครับ ขาดตัวนี้นะ เราไปเก็บภายนอกนะครับ หาไม่ได้ยากนะ นี่ครับ เรียบร้อย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ภารกิจตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรียกอีกามาคุยนะครับ เดี๋ยวเรียกอีกามาคุยกันก็ได้ นี่ มันไม่มีภารกิจอะไรนะครับผม จริงๆก็ต้องไป unlock นะครับ ให้เป็นอีกโลกหนึ่งนะ โดยการกด Q นะครับ มันจะไปเปิดอีกโลกหนึ่งนะครับ แต่ต้องไปจุดที่เขาบอก เดี๋ยวลองได้ขวานแล้วเดี๋ยวลองตัดไม้ดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ดูแอนิเมชันก็ตัดดิ อ่ะ ไม้ล้มครับ มันก็ทะลุเหมือนเดิมนะ แต่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็บางคนก็สร้างบ้านไปไกลแล้วด้วยนะ เดี๋ยวมันจะมีระบบการสร้างบ้านนะครับ มีตัวภารกิจต่างๆนะครับ เนี่ย ให้เราทำให้เราปลดล็อกพวก achievement ต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ย มีเยอะไปหมดเลยนะ อันนี้ในกระเป๋าเรานะครับ backpack นะครับ ก็มีของอยู่ประมาณนึงนะ ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ช่องเก็บของเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะ ไม่ได้งกนะเขาให้มาเยอะมาก ปกติจะค่อนข้างงกนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเรานะครับ มี damage เท่าไหร่นะครับ ใช้อาวุธอะไรอยู่นะ ก็มีนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นของที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันมีการอัปเกรดเพิ่มเติมด้วยนะ เรียนรู้ในส่วนของตัวความสามารถใหม่ๆนะครับ เนี่ย พอเรียนรู้แล้วนะครับ มันก็จะปลดล็อก item เราเพิ่มเติมนะ ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูปินนะ แล้วเดี๋ยวมี mod ด้วยเหรอ เฮ้ย น่าจะมีแบบเราสามารถ craft ปืนที่เราแต่งเองครับ เฮ้ยเขามีมอไซค์กันแล้วว่ะ <laughs> เอาเป็นว่าผมขี้เกียจหาแล้วกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้นะสำหรับเกมตัวนี้นะครับ จะเปิดให้บริการตัวเต็มนะครับ น่าจะในปี 2024 ก็คือปีหน้านะครับ ทั้งเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS แล้วก็ PC เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศในเวอร์ชัน test ของ PC มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ